สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าถึงแม้ว่าทั้งคู่จะเลิกรากันไปแล้ว แต่ก็ทำหน้าที่พ่อกับแม่ได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องสำหรับคุณต่ายชุติมา และคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่ล่าสุดคุณแม่ต่ายได้อัพ IG Story กำลังแต่งตัวให้ลูกสาวคนสวยน้องพิพิมระบุว่า ความแต่งตัวไปดูคอนเสิร์ต ความย่อเข่า เมื่อไปส่อง IG ของทางด้านคุณพ่อทิม แล้วก็ได้โพสต์ภาพกับลูกสาวน้องพิพิม ใส่ชุดที่คุณแม่ต่ายแต่งตัวให้นั่นเองพร้อมระบุข้อความว่า มนุษย์พ่อ หลังจากร้องเพลงลูก ได้พอๆกับเพลงตัวเอง งานนี้ก็ชัดเจนเลยว่าคุณพ่อทิมแม่ต่ายก็ช่วยกันเลี้ยงลูกสาวเป็นอย่างดี น่ารักมากๆ ไม่ว่าจะอยู่กับคุณพ่อหรือว่าคุณแม่ และเมื่อไปส่องไอจีคุณแม่ต่ายเมื่อวันก่อน ก็ได้โพสต์ภาพในไอจีเป็นไอจีของน้องพิพิม ที่มีรูปตั้งแต่น้องพิพิมยังเด็กๆ และยังมีข้อความอธิบายในไอจีไว้ว่า ความเป็นครอบครัวจะยังอยู่ตลอดไป พ่อกับหมาม้าอยู่เคียงข้างพิพิมเสมอ หมาม้าต่ายกับ daddy พิธา หลังจากนั้นก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นในกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น ได้ จะติดตามทั้งสามพี่เลยพิธา พี่ต่าย พี่พิม น่ารักที่สุดครอบครัวอบอุ่น พ่อทิมแม่ต่ายน้องพี่พิม ขอให้ครอบครัวมีความสุขตลอดไปนะคะ กลับมาสร้างครอบครัวด้วยกันใหม่อีกครั้งนะคะคุณต่าย ครอบครัวที่มีพ่อแม่ลูกพร้อมหน้ากันในบ้านหลังเดียวกัน เพื่อความสุขของลูกค่ะ ถ้าถามว่าเชียร์ทีมต่ายเพื่ออะไรตอบว่า เชียร์เพราะรักชอบต่ายพี่พิม อยากให้กลับมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมบ้านกัน ครอบครัวต้องสมบูรณ์มากกว่าที่เป็นอยู่ ครอบครัวจะยังเป็นครอบครัวตลอดไป รักครอบครัวนี้ที่สุด เรียกได้ว่าสำหรับคุณพ่อทิมกับคุณแม่ต่ายแล้ว น้องพิพิมก็คือแก้วตาดวงใจเลยทีเดียว และสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน ได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไป และถ้าหากอยากรับชมรับฟังข่าวสารอะไร ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ